สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีจากประเทศบรูไนนะคะ ป้าขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้ป้าจะชวนทุกคนมาทำเค้กเนื้อสปันนะคะ เป็นเค้กของสูตรของครูป้อนะคะ แต่ว่าป้าจะทำแค่ครึ่งสูตรนะคะทุกคน ไปไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ ใช้เบอร์กลางๆนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งสูตรอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ นมสดรสจืดค่ะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ต่อไปใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กรัมค่ะ วันนี้ป้าใช้เป็นกราโนล่านะคะ ใครไม่มีจะใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ค่ะ น้ำมันรำข้าวหรือเนยละลายก็ได้ค่ะ กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ป้าใส่หนึ่งฝานะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นในส่วนของของแห้งนะคะ ร่อนก่อนนะคะ ใช้แป้งเค้ก ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ ป้าแอบใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ช้อนตวงอันนี้เป็นช้อน หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ ป้าใส่ผงฟู สอง ช้อนของ หนึ่งส่วนสี่ นะคะ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะคะ เตรียม เอส พี นะคะ ไว้ ห้า กรัมนะคะ แต่ว่าป้าอยู่บรูไนนะคะ ที่บรูไนไม่มี เอส พี ขายนะคะ ป้าก็เลยใช้เป็น โอเวอร์เลท แทนนะคะ ชั่งเตรียมไว้ ห้า กรัม แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะ ป้าใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ แบบมือถือนะคะ ก่อนเปิดเครื่องนะคะ ให้ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเกิดเปิดแล้วตีเลยเนี่ย แป้งจะฟุ้งนะคะ แล้วก็ป้าตีไปประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ ระหว่างตีก็แวะปาดขอบอ่างด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตีให้ส่วนผสมเนี่ยเนียนเข้ากันดีไม่มีเม็ดแป้ง จากนั้นค่อยใส่ตัว เอส พี หรือ โอเวอร์เลท ลงไปนะคะ แล้วตีต่อให้เนื้อเค้กขึ้นเป็นสองเท่านะคะ เปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีขาวนวลๆก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ป้าคิดว่าเนื้อเค้กกำลังจะได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าจะลด speed จาก speed สูงลงมาเป็น speed ต่ำแล้วตีไล่ฟองอากาศนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นป้าเตรียมพิมพ์อบนะคะ พิมพ์ที่ป้าใช้นะคะ เป็นลักษณะ เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักไม่ถึงสามนิ้วนะคะ ทุกคน แล้วป้าก็ตักตัวเนื้อเค้กลงไปนะคะ น้ำหนักต่อหนึ่งถ้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก กรัมนะคะ ป้าตักได้สี่ถ้วยพอดีนะคะ ก่อนเอาน้องเค้กเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ วนรอบๆเค้กแบบนี้นะคะ เพื่อตัดฟองอากาศนะคะ แล้วก็อุ่นเตาอบนะคะ ล่วงหน้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะ พออุณหภูมิได้ครบเวลาปุ๊บก็เอาเข้าอบเลย รออย่างใจจดใจจ่อค่ะ ทุกครั้งที่เป็นครั้งแรกในการทำอะไรก็ตามจะมีความตื่นเต้นค่ะ แทบจะเฝ้าหน้าเตาเลย อันนี้อุณหภูมิของเตาอบมันไม่สม่ำเสมอนะคะ ป้าจำเป็นต้องเปิดออกมาแล้วก็กลับถาดนะคะ ก็เหมือนเดิมคือไม่รู้เหมือนกันว่ามีผลอะไรกับตัวเนื้อเค้กหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่กลับถาดสีก็ไม่เสมอกันอีก ก็เลยจำเป็นต้องเปิดเตานะคะ แล้วก็อันนี้คือวิธีการทดสอบว่าเค้กสุกไหม ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเศษเค้กติดที่ไม้ก็คือถือว่าเค้กสุกแล้วนะคะ แล้วก็จับเขาคว่ำหน้าลงค่ะ พักให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ อันนี้ไม่ได้ทาไขมันใดๆที่ตัวพิมพ์เลยนะคะ สูตรนี้แกะง่ายมากค่ะ สำหรับสูตรของซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ ป้าดูมาจากช่องพงกี้ Channel นะคะ แต่ว่าป้านอกสูตรอีกแล้ว คือป้าไม่ได้ปั่นส่วนผสมก่อนที่จะมากวนนะคะ ป้าใส่ทุกอย่างลงไปในกระทะแล้วก็กวนเลยนะคะ ส่วนเนื้อมะพร้าวก็หั่นซอยเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทีหลังค่ะ ป้าโรยงาขาวคั่วลงไปด้านบนนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณสูตรเค้กสปันของครูป้อนะคะ แล้วก็ความรู้ดีๆจากช่องพงกี้ Channel นะคะ ถ้าป้าทำได้ทุกคนก็ทำได้ ลองไปทำกันดูค่ะ สวัสดีจากบรูไนค่ะ